สวัสดีค่ะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญาวงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะ แต่เช้าเลยเราพามาดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆอีกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์แบบเก้าลิ้นชักนะคะเก้าลิ้นชักถือว่าเลขสวยด้วยนะคะ ที่สำคัญคืองานเขาสวยด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นไม้สักแท้แต่ว่าเขาทำเป็นแนวสีเสี้ยนขาวนะคะ วิธีทำสีเสี้ยนขาวเนี่ยคือช่างแต่ละคนจะทำไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยคือจะเน้นให้ออกขาวเยอะๆ เพราะว่าเออนอกจากมันจะดูให้ให้ความคลาสสิกแล้วเนี่ยมันยังดู เออเขาเรียกว่าอะไร furniture สมัยนี้เขาจะเรียกว่าแนววินเทจอะไรประมาณนั้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะเออเวลาเวลาลิ้นชักตัวนี้นะคะเขาจะติดรางเลื่อนตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เวลาเลื่อนออกมาแล้วเนี่ยคือจะไม่ ลิ้นชักมันจะไม่ตกนะคะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยถ้าไม่ติดรางเลื่อนเนี่ยพอเลื่อนออกมาปุ๊บพอเลื่อนชักเต็มที่เลยลิ้นชักตกใส่เท้าอันนี้ก็คือมันไม่ปลอดภัยนะคะ สำหรับสำหรับเอ่อตรงอันนี้เราเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ อธิบายก่อนถ้าลูกค้าจะซื้อหรือจะอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาเก็บงานก็สักเอ่อวันหนึ่งถึงสองวันนะคะ อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าไม้ไม้หนานะคะ แล้วก็พื้นพื้นของลิ้นชักก็เป็นไม้สักแท้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้านะคะต้องการให้เราติดกุญแจ ถ้าต้องการให้เราติดกุญแจต้องแจ้งก่อนนะคะ เพราะว่าที่เขาทำมาตรงนี้นะคะเขาเน้นความสวยงามโดยการเดินลักษณะแบบนี้นะคะ เดินเดินเป็นรูปทรงแบบนี้ ซึ่งแบบนี้ถ้ามันไปเจาะกุญแจเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าต้องการให้เราติดกุญแจต้องแจ้งเราก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะคะคือด้านข้าง ด้านหลัง อ่าเมื่อกี้เราจะเห็นว่าถ้าถ้าเราดูจากด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาใช้ไม้หนาขนาดไหนนะคะ แต่อันนี้มันย้อนแสงก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าถ้าลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยจะเห็นเลยว่าเอออันนี้คือไม้หนานะคะ นี่คือด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้คือด้านบนนะคะ ด้านบนก็ขัดเสี้ยนแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเคาน์เตอร์เก้าลิ้นชักตัวนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้างจากซ้ายไปขวานะคะ จากซ้ายไปขวาคือวัดจากตรงนี้มาถึงจุดตรงนี้นะคะ อยู่ที่เมตรห้าสิบแล้วก็ความสูงนะคะ ความสูงตรงนี้อยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึก สำหรับเราตั้งทีวีหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อ ฮกลกซิลก็อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ สำหรับตรงขานะคะเขาก็ขูดเป็นสีเส้นขาวด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นช่วงของขา อันนี้นะคะงานชิ้นนี้บอกได้เลยว่าตัวจริงเนี่ยคือสวยสวยมากๆเลยนะคะ เลยรีบหยิบมารีวิวกันก่อนนะคะสำหรับร้านบ้านปัญญานี่เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะทุกวันนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์ มาได้เลยนะคะแล้วก็ร้านนี่มันอยู่ติดถนนนครอินทร์นะคะ ตรงช่วง ไฟเขียวไฟแดงของวงเวียนพอดีเลยก็คือถ้าเลยไปจะเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์คาวาซากิดูคาติแล้วก็ไทรอัมนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือตามที่ขึ้นด้านล่างเลยนะคะ B A A N P A N Y A สองศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแท้รูปทรงร่วมสมัยแล้วก็สวยงามดูคลาสสิกนะคะแล้วก็ที่สำคัญแข็งแรงและราคาถูกนะคะอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดมาที่ร้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้บ้านปัญญานะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็นี่ก็ใกล้จะออกพรรษากันแล้วนะคะยังไงก็ ถ้าจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดยังไงก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ